สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวนะกลัวไม่ได้ยินเสียง คือ อ่าวันนี้เราจะมารีวิว แอป thisshop กันนะคะ แอป thisshop คือแอปที่เอาไว้ผ่อนของสำหรับคนที่เป็นนักศึกษา หรือว่า เอ่อคนที่มีงบน้อยๆต้องการจะผ่อนของนะคะ อันนี้คือ มินได้วงเงินอยู่ทั้งหมด หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย นะคะ ตอนนี้มินผ่อนของไปละสองอย่าง ตอนนี้วงเงินจะเห็นว่าวงเงินเหลือ สามพัน เพิ่งผ่อนไปเลยนะคะ ยังไม่ได้ก็ดูกันว่า เราจะได้ของไหม เนี่ยค่ะ อุ้ย ขึ้นว่ารอรับสินค้าแล้ว คือก่อนหน้านี้มันจะขึ้นว่ารอจัดส่งอยู่สองชิ้น ก็คือนี่ค่ะ ผ่อนตัวนี้ไป ตอนนี้คือเป็น ซี พี ยู นะคะ กับหน้าจอ หน้าจอขึ้นว่ารอรับสินค้าแล้ว เราจะดูสถานะขนส่ง เดี๋ยวถ้าของมาแล้วจะมารีวิวอีกนะคะ ส่วนถ้าใครที่ อยากจะ ใครที่อยากรู้วิธีการ ขอรับเครดิตหรือว่าวิธีการผ่อนของเริ่มต้นก็ เม้นไว้ได้นะ เดี๋ยวมินจะมาทำให้ทำให้ดูนะคะ อันนี้เราก็รอของ ตัวนี้ คือในการผ่อนของนะคะ อย่างมินได้มินได้เอ่อเครดิตอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ใช่ไหมคะ ฉะนั้นมินจะต้องผ่อนของที่ราคาเต็มไม่เกิน หนึ่งหมื่นเก้าพัน หรือจะผ่อนเกินก็ได้ แต่ว่า วงเงินดาวเราก็ วงเงินดาวมันก็จะเยอะขึ้น อย่าง ตัวนี้ ตอนนี้มินเหลือเงินอยู่ที่ สามพัน วงเงิน สามพัน ใช่ไหมคะ ดูรองเท้าคู่นี้นะคะ สีดำคู่นี้ คู่แรกเนี่ย หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า ถ้าเราจิ้มเข้าไปแล้ว เราก็ กดตรงนี้ เราจะเห็นว่าอัตราชำระเราดาว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงิน แล้วก็ผ่อนสามงวด มันจะอยู่ที่ประมาณ เออ ดู ดูตัวที่วงเงินเกินดีกว่า นี่คู่แรก หกพันเจ็ดร้อย ถ้า เราต้องการดาวเก้าเดือน อัตราผ่อน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราจะเงินดาวเราจะอยู่ที่ หนึ่งพันสิบเก้า บาท จ่ายรายเดือนเดือนละ เจ็ดร้อย ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเรากดชำระปุ๊บ เนี่ย มันจะขึ้นว่าวงเงินของคุณไม่พอ เราต้องเปลี่ยนวิธีการชำระ อยู่ที่ ดาวอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือดาว สี่พัน แล้วก็ผ่อน ผ่อนได้แค่สามงวดคือ เก้าร้อย ถ้าเราดาว เออ ถ้าเราต้องการผ่อนของที่มันราคาไม่เกิน ไม่เกินจากเงินดาวของเรา วงเงินดาวของเราอะค่ะ เราก็จะได้ เรา เราก็จะ เราก็จะได้เงินดาว จ่ายเงินดาวไม่เยอะมาก แต่ว่าก็อย่างว่าแหละค่ะ ตัว เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ดอกเบี้ย มันก็จะเยอะเพิ่มขึ้น ถ้าเรารับตรงนั้นได้ก็โอเค ของในนี้มินว่าน่าจะราคาสูงกว่าข้างนอกหน่อย อาจจะไม่หน่อยก็ได้ น่าจะราคาสูง คือมันราคาสูงกว่าข้างนอก เพราะว่ามินไปเช็คมาแล้ว แต่ว่ามันก็เหมาะกับคนที่เราไม่ได้มีเงินก้อน หรือว่าเราไม่ได้มีบัตรเครดิต หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะสามารถผ่อนได้ง่ายๆ เอาไว้ถ้าของมาแล้วเดี๋ยวมินจะมารีวิวนะคะว่าของสเปค เอ่อ ของที่ได้ตรงไหม แล้วก็การจัดส่งนานไหม อันนี้มินเพิ่งสั่งไปเมื่อวานนะคะ แล้วก็โอนจ่ายไปแล้ว โอนจ่ายเมื่อวาน วันนี้ขึ้นรอรับสินค้าหนึ่งอย่าง ส่วนอีกอันหนึ่งยังขึ้นรอจะส่งอยู่ เอาไว้ถ้าเราได้รับของแล้วเราจะมารีวิวครั้งนะคะ ส่วนคนที่สนใจต้องการสอบถามอะไรก็เมนไว้ด้านล่างเดี๋ยวมินจะมาตอบนะคะ ขอบคุณมากค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะคะ ถ้ามีอะไรที่น่าสนใจมินก็จะมานะคะ ขอบคุณมากค่ะ